เคยสงสัยกันไหมคะว่า เวลาได้ยินเกษตรกรคุยกันเรื่องข้าวโพดเนี่ยทำไมเขาต้องมีรหัสลับอะไรกันด้วย วันนี้ล่ะครับ เราจะมาถอดรหัสนี้ไปพร้อมๆกันเลย เปลี่ยนศัพท์เทคนิคที่ฟังดูยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องราวการเติบโตของต้นข้าวโพดที่ โอ้โห น่าทึ่งมาก แล้วก็เข้าใจง่ายสุดๆ ไปเลยครับ เอาละครับ พร้อมแล้วใช่ไหม เรามาสวมบทเป็นนักสืบกันหน่อยดีกว่า คือเราจะตามติดชีวิตต้นข้าวโพดกันแบบ Exclusive เลยนะ ตั้งแต่ยังเป็นแค่เมล็ดเล็ก ๆ ที่นอนนิ่ง ๆ อยู่ใต้ดิน จนมันโตขึ้นมาแข็งแรง ชูใบรับแสงแดดได้ มาหาคำตอบกันครับ ว่าไอรหัส V หก ที่เขาพูดถึงกันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ไอระยะ V ที่ว่าเนี่ย มันก็เหมือนกับบทแรก ๆ ในหนังสือชีวิตของต้นข้าวโพดแต่ละต้นเลย มันเป็นภาษาที่คอยบอกเราว่า เอ๊ะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับมันบ้าง แล้วเราจะเริ่มอ่านกันตั้งแต่หน้าแรกสุดเลยครับ คือตั้งแต่ตอนที่ทุกอย่างยังคงซ่อนอยู่ใต้ผิวดิน ยังมองไม่เห็นอะไรเลยด้วยซ้ำ คือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากความอบอุ่นครับ เมล็ดข้าวโพดนี้ก็เหมือนคนเราเลยนะ ที่ต้องรอสัญญาณที่ใช่ ถึงจะยอมตื่น ซึ่งสัญญาณที่ว่าของมันเนี่ยก็คือความร้อนที่สะสมอยู่ในดิน หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า growing degree units หรือ G D U นั่นแหละครับ ถ้าความร้อนยังสะสมไม่ถึงเกณฑ์นะ มันก็จะนอนนิ่งๆ รอต่อไปก่อน ไม่รีบร้อนอะไร แล้วพอเมล็ดมันตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นต่อล่ะ เอาล่ะ เราจะดำดิ่งลงไปสำรวจโลกใต้ดินกันครับ ไปดูจุดเริ่มต้นที่แม้ว่าตาเราจะมองไม่เห็นนะ แต่มันคือส่วนที่สำคัญที่สุดต่อชีวิตของต้นข้าวโพดเลยก็ว่าได้ โอ้นี่คือแผนการที่ฉลาดมากๆของธรรมชาติเลยนะครับ คืออย่างแรกสุดเนี่ย มันจะส่งรากแรกลงไปก่อนเลย เพื่ออะไร เพื่อยึดเกาะแล้วก็หาน้ำเนี่ยครับ เหมือนกับการสร้างฐานทัพให้มั่นคงก่อนเลย จากนั้นค่อยๆ ส่งยอดอ่อนที่ยังบอบบางเนี่ยขึ้นมาสู่โลกภายนอกอย่างปลอดภัยทีหลัง และนี่คือจุดพีคเลยครับ เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันมาตลอดเลยนะ คือไอ้รากที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์หลักของต้นข้าวโพดเนี่ย มันไม่ได้งอกออกมาจากเมล็ดโดยตรงนะครับ แต่มันกลับงอกออกมาจากโคนลำต้น ส่วนที่อยู่ใต้ดินแทน มันเหมือนกับการสร้างระบบสนับสนุนชุดที่ สอง ที่แข็งแรงกว่าเดิมขึ้นมาอีกทีหนึ่งสุดยอดจริง ๆ และแล้วแล้วแววแววก็ถึงวินาทีแห่งชัยชนะครับ หลังจากที่ต้องต่อสู้ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ใต้ดินมา ในที่สุดยอดอ่อนของข้าวโพด ก็สามารถทะลุผิวดินขึ้นมาเจอกับแสงอาทิตย์ได้เป็นครั้งแรก แล้วไอ้ร่องรอยที่ธรรมชาติทิ้งไว้นี่นะ มันแม่นยำแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ ไอ้ตรงจุดที่สีเขียวกับสีขาวมาเจอกันพอดีเป๊ะที่โคนลำต้นเนี่ย มันสามารถบอกเราได้เลยนะครับว่าเกษตรกรเขาปลูกเมล็ดไว้ลึกแค่ไหน โห เหมือนมีไม้บรรทัดจากธรรมชาติเลยทีเดียว เอาล่ะครับ หลังจากมุดดินกันมาสักพัก ตอนนี้เราขึ้นมาสู่โลกเหนือดินกันบ้าง และนี่แหละครับ คือจุดที่เราจะได้มารู้จักกับไอ้รหัสลับ V Stage กันแบบจริง ๆ จัง ๆ สักที มาดูกันเลยครับว่าเขานับกันยังไง คือเพื่อให้จำกันได้ง่าย ๆ นะครับ เขาก็เลยเปรียบเทียบไอ้แถบสีอ่อนๆ ตรงนี้ว่ามันเหมือนกับปกเสื้อหรือ collar นั่นแหละครับ มันเป็นสัญญาณที่บอกเราเป๊ะๆเลยว่า โอเค ใบนี้โตเต็มที่แล้วนะโหแบบนี้ก็นับระยะการเติบโตได้ง่ายขึ้นเยอะเลยสิครับ และนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ จุดที่ต้องจำให้ดีเลย คือหลายคนอาจจะเผลอคิดว่า เอ๊ะก็นับใบทั้งหมดที่เห็นไปเลยสิ ง่ายดี แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ครับ เกษตรกรเขาจะนับเฉพาะใบที่มีปกเสื้อ หรือ collar โผล่ขึ้นมาแล้วเท่านั้น ซึ่งเป็นวิธีที่แม่นยำกว่ากันเยอะเลย เห็นไหมครับ กฎมันง่ายนิดเดียวเอง ก็คือมีกี่ปกเสื้อ ก็คือระยะ V เท่านั้นเลยครับ อย่างถ้าเราเห็น collar อันเดียวก็คือระยะ V หนึ่ง พอเห็นครบ หก อัน ก็คือระยะ V หก ที่เราสงสัยกันตอนแรกนั่นเอง ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ คือถึงแม้ว่าทุกๆ ย่างก้าวของการเติบโตเนี่ยจะสำคัญหมดเลยนะครับ แต่มันมีอยู่สองช่วงเวลาที่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ชนิดที่ว่าสามารถตัดสินอนาคตของต้นข้าวโพดทั้งต้นได้เลย จุดเปลี่ยนแรกเนี่ยเกิดขึ้นเร็วมากครับ ในระยะ V สอง นี่เอง ที่มันมีใบแค่ สอง ใบแบบนี้แหละ คือถ้าดูภายนอกนะ ก็ยังเป็นแค่ต้นอ่อนเล็กๆ ธรรมดาธรรมดา แต่เชื่อไหมครับว่าข้างในลึกๆของมันเนี่ย มีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้นแล้ว และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเลยครับ ในระยะ V สอง เนี่ยนะ ต้นข้าวโพดกำลังตัดสินใจแล้วว่าจะสร้างฝักหรือผลผลิตของมันเนี่ยกี่ฝักดี คือมันกำลังวางแผนอนาคตของตัวเองอยู่เลย ทั้งๆที่ยังเป็นแค่ต้นกล้าเล็กนิดเดียวเอง นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ช่วงเวลานี้มันถึงสำคัญมากๆ มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่ สอง กันบ้าง นั่นก็คือระยะ V ห้า ครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่สามารถชี้เป็นชี้ตาย ต่อการอยู่รอดของต้นข้าวโพดได้เลยทีเดียว คือในระยะ V ห้า เนี่ยครับ ศูนย์บัญชาการหรือยอดอ่อนที่สำคัญที่สุด ที่ในอนาคตจะโตไปเป็นเกสรตัวผู้น่ะ มันยังคงซ่อนตัวอยู่อย่างปลอดภัยใต้ผิวดินครับ เหมือนกับมีเกราะป้องกันจากธรรมชาติเลยทำให้ต่อให้ข้างบนเจออากาศหนาวเย็น หรือเจอน้ำค้างแข็ง ต้นข้าวโพดก็ยังมีโอกาสรอดชีวิตแล้วก็เติบโตต่อไปได้ และนี่ก็คือภาพรวมการเดินทางในช่วงแรกของชีวิตต้นข้าวโพดครับ ตั้งแต่การโผล่พ้นดินหรือ V E การตัดสินใจครั้งสำคัญว่าจะสร้างกี่ฝักในระยะ V สอง และการที่ศูนย์บัญชาการของมันยังคงปลอดภัยอยู่ใต้ดินจนถึงระยะ V ห้า ซึ่งทั้งหมดนี้คือการวางรากฐานที่สำคัญสุดๆสำหรับการเติบโตในอนาคตครับ
ตอนนี้ต้นข้าวโพดของเราได้สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งเสร็จแล้ว และก็พร้อมที่จะเข้าสู่บทต่อไปของชีวิต นั่นคือการสืบพันธุ์ แต่ว่ากระบวนการที่ทั้งซับซ้อนและสวยงามของการผสมเกสร ไปจนถึงการสร้างเมล็ดเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ นั่นคือเรื่องราวในบทต่อไปของชีวิตต้นข้าวโพดครับ ซึ่งบอกเลยว่าน่าติดตามไม่แพ้กันเลย